คุณรัฐศักดิ์ พิริยะอนนท์ครับผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทางทันหุ้นแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ โอ้โหบู๊แหลกเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันเห็นอ่าวันนี้ไอเดียที่คุณรัฐศักดิ์จะคุยกับเราเรื่องแสนสิริจะคุยเรื่องอะไรบ้างฮะ
ก็คุยตามที่เมื่อวานนี้นะครับ เราได้ไปเข้าร่วมประชุมนะนักวิเคราะห์นะครับ ก็สรุปภาพว่าผลประกอบการโดยรวมนะครับ เปิดตัวโครงการ New Launch Transfer อะไรต่างๆเป็นยังไง
ค่ะ
แนวโน้มแพลนนะฮะที่ดูบู๊ ลุกตลาดหนักนะในปีนี้นะครับแล้วก็ผลประกอบการเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คำแนะนำเราประมาณนี้ครับ
อ้าวอ้าวไล่ไปเลยฮะเดี๋ยวเอาเอาแบบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเอาแบบ
ค่ะ <laughs>
ไตรมาสสี่ก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปไปไปว่ากันในในความคิดที่แบบบู๊หนักของคุณเศรษฐากันนะฮะ
อืม
เอาไตรมาสสี่ก่อนเรามองอย่างไรครับ
ครับ ไตรมาสสี่นะเราประเมินเนี่ยตัวผลประกอบการน่าจะเข้ามาค่อนข้างดีนะครับ เรามองแรงนะครับหนุนจากทั้งตัวแนวราบนะที่ขายค่อนข้างดีใน คิว สาม นะครับ มีบางโครงการ โซเอานะโครงการหรูนะครับแนวราบ แล้วก็คอนโดมิเนียมใหม่ที่สร้างเสร็จถึง สาม ตัวเริ่มโอนในไตรมาสนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว เอ็กซ์ ที พญาไทอันนี้เป็นหมื่นล้านนะครับ แล้ว The Move รามคำแหง ยี่สิบสอง แล้วก็ The Move เกษตรนะครับ เราก็คาดการณ์กำไร ในไตรมาสที่สี่เนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ จะเติบโตถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
year on year คือเติบโตถือว่าแรงมากๆนะครับ เรามองว่ามีลุ้นทำเป็น record high ต่อไตรมาสนะในไตรมาสที่สี่นะครับ แล้วก็ทำให้รวมสุทธิแล้วภาพทั้งปีของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกำไรอาจจะทำได้ประมาณ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย ล้านนะครับ ก็คือโตเป็น double อ่ะ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า bottom line อยู่ประมาณ สองพัน สองพัน ล้านนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง สี่พัน กว่าล้าน ดังนั้นก็คือโตเป็นเป็นเท่าหนึ่งนะครับ เป็น record high เลยของตัวแสน
อืม
อ๋อใช่
สิริครับ
เนี่ยเนี่ยผมกำลังจะถามทำไมทำไมเขาถึงโตขนาดนี้ครับยอดโอนมันมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะหรือยังไงครับ
ก็ต้องบอกว่าทาง portfolio ของเขาเนี่ยนะครับ แน่นอนมันมันมีการเหมือน mix and match ที่เปลี่ยนไป สมัยก่อนเนี่ยมีคอนโดเยอะนะครับ แล้วพอมาช่วงหลังๆเนี่ยตลาดคอนโดเหมือนเริ่มซบเซา foreign demand ก็หายไปเจอโควิดเข้าไปอีกนะครับ ก็ถือว่าทางบริษัทผู้บริหารมีการใช้กลยุทธ์อะไรต่างๆ ถือว่าผมมองว่าค่อนข้างเก่งนะ ก็ตามที่เมื่อกี้คุณคุณแสบก็เล่าไปละว่าเรื่องการใช้กลยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ยในช่วงโควิดเขาถือว่าเป็น first mover นะ เราเคยบอกว่าเขาเป็น
ค่ะ
first mover ในการที่ว่าเขาจะ cut price แล้วก็ไปเน้นเอาเริ่มเรื่อง เติมสภาพคล่องเติมรายได้เลยแบบนี้นะครับ แน่นอน first mover มันได้เปรียบ นะครับในการลดราคารีบ
อืม
raise สภาพคล่อง รีบเติมรายได้ คนอื่นเนี่ยมาลดราคามันไม่ทันแล้วนะเพราะว่าเหมือนน้ำในบ่อเนี่ยวงเงินเงินกำลังซื้อผู้บริโภคมันก็มีอยู่ระดับหนึ่งนะพอลดราคาคนก็วิ่งไปซื้อละรอบแรก
อืม
พอมีเจ้าอื่นมาลดเนี่ยนะครับแน่นอนเขาซื้อไปแล้วเขาก็ไม่มีเงินไปซื้อเพิ่มอีก
อืม
อืม
เยอะๆใช่ไหมครับหรือไม่คนก็คาดหวังว่ามันต้องลดมากกว่านั้นอีกนะครับดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่า
ค่ะ
first mover advantage ในการที่เหมือน cut price เพื่อที่จะเน้นเติมสภาพคล่องเน้นเติมรายได้นะครับแล้วพอหลังจากนั้นมา เขาก็เน้นการขยายตัวขยายพอร์ตของทางด้านพวกสินค้าแนวราบนะบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมอะไรต่างๆซึ่งเปิดมาก็ขายได้ค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่พฤติกรรมผู้บริโภคมีการเปลี่ยนไปอย่างที่เราเคยเล่นเรื่องธีมว่า
อืม
everything from home นะคนไม่อยากได้คอนโดเล็กๆละคนต้องการมากกว่า work from home ต้องมี activity ต่างๆอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยก็เขาต้องการ space นะครับแนวราบก็เลยมีมีความ demand มากขึ้นนะครับเขาเปิดมาก็ขายได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะโครงการหรูอย่างปีที่แล้วก็เห็นนะอย่างนาราสิริหรือว่าโซนกรุงเทพกรีฑาต่างๆโครงการต่างๆก็ขายได้ค่อนข้างดีนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าผลประกอบการก็เลยดีด้วยนะครับ
อ่านะครับก็คือสินค้าตรงใจเขาแหละ
อืม
ตรงใจผู้บริโภคนะครับแล้วก็แนวราบคือมันโตเยอะถูกไหมคุณรัฐศักดิ์มัน
<chuckles>
ครับ
ก็เลยทำให้เขาเนี่ย ได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าดูในปีที่ผ่านมาก็ก็ถือว่าเป็นภาพของ New High แสนสิริก็เห็นบอกว่าปรับปรับเป้าหมายเลยเหรอฮะหรือยังไงฮะ
ครับก็ถ้าดูในส่วนของตัว เป้านะครับ business target ของเขาถือว่าเซตไว้ค่อนข้างเหมือนลุกเหมือนกันนะครับคือเตรียมแผนคือปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกกำไรประมาณ สี่พัน สี่พัน ล้านต้นๆเนี่ยก็เป็น record high แล้วนะครับเขา ก็คงกลัวนะคนว่ามอง peak แล้วหรือเปล่านะเขาก็เลยปรับว่าลุยต่อนะกำไรจะต้องขยายตัวต่อเนื่องนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ลุยเปิดถึงห้าสิบสองโครงการในปีนี้นะครับปีที่แล้วเปิดไปสามสิบเก้าโครงการว่าเยอะแล้ว
โอ้โห
สี่หมื่นสามพัน ล้านนะครับปีนี้จะเปิด เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบวกขึ้นไปอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year จะเป็น record high คือระดับการเปิดตัวสูงสุดเลยนะครับของตัวแสนสิรินะครับแล้วก็ตั้งเป้า
ครับ
Presale โตอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน Transfer เพิ่มอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับก็ทั้งตัวการเปิดตัวนะครับแล้วก็รายได้เนี่ยนะครับจะแตะระดับสูงสุดในประวัติการของบริษัทนะครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าพอ top line หรือรายได้โอนเนี่ยมัน new high แปลว่า bottom line ก็บอกใบ้ๆได้ว่ามันก็ต้อง new high เหมือนกันนะครับดังนั้น
ค่ะ
อืม
ปีที่แล้วที่เห็น สี่พัน กว่าล้านนะครับที่เราคาดการณ์ว่า สี่พัน กว่าล้านน่าจะเป็น new high ปีนี้น่าจะเป็น another new high ขึ้นมาอีกนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น ธีม high SIRI แล้วกัน
เออ
อืม
ทำไม
earning high SIRI
ทำไมผมผมให้คุณรัฐศักดิ์วิเคราะห์นิดหนึ่งทำไมคุณเศรษฐาแกแบบว่าแกบู๊หนักเลยห้าสิบสองโครงการเยอะมากนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเยอะจริงๆแต่ว่าเป็นแนวราบเนี่ยหลักๆยังคงเป็นแนวราบอยู่สามสิบโครงการ
ในโครงการใช่ค่ะ
แต่ห้าสิบสองโครงการนั่นหมายความว่าอีกยี่สิบสองโครงการมันก็ต้องเป็นแนวสูงซึ่งคอนโดก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคุณรัฐศักดิ์
คอนโด
ลองวิเคราะห์หน่อยสิว่าทำไมคุณเศรษฐาถึงคิดอย่างนั้น
เอ่อถ้าไปดูนะผมอย่างที่ผมเรียนว่าเขาเป็น first mover เขา take advantage ได้ค่อนข้างเร็ว
อืม
เขาดูตลาดค่อนข้างดีนี่ต้องยอมรับนะว่าการมองตลาดกลยุทธ์ต่างๆ เขาค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ตั้งแต่รอบนั้นละได้ ข้อปริเหมือนได้ได้เปรียบละในการ take action ก่อน
อืม
รอบนี้เหมือนกันถ้าเราไปดูในตลาดนะครับ ตั้งแต่หลังมีโควิดมา แต่ละ developer ยังกล้าๆกลัวๆยัง cautious ยังค่อนข้างระมัดระวังนะครับในการเปิดตัวโครงการโดยเฉพาะในปีที่แล้ว แต่ว่า
ค่ะ
SIRI ก็เห็นแล้วว่ากล้ากลับมาเปิดมากขึ้นนะครับ
อืม
ปีนี้เหมือนกันหลายๆ developer บริษัทที่เราไป เข้าร่วมประชุมนักวิเคราะห์มา โอเคแหละว่าการเปิดตัวโครงการเขาเร่งขึ้นนะครับแทบทุกทุกที่นะครับ แต่ว่าข้อสังเกตคือยังไม่มีใครกล้าเล่น segment หรูเท่าไหร่ โดยเฉพาะในกลุ่มคอนโดมิเนียม ขณะที่ตัวแสนสิริเนี่ยนะครับแม้ว่าจำนวนโครงการคอนโดเนี่ยนะครับโอเคเพิ่มขึ้นแหละ แต่ถ้าไปแตกดูเนี่ยนะครับเขามี การกล้าลงไปเล่นในกลุ่มที่เป็น Luxury มากขึ้น กลุ่มที่เป็น High End มากขึ้น location ที่เขาเปิดเผยมาเบื้องต้นเขาก็ยังไม่ไม่ได้เปิดเผยนะว่าเป็น แบรนด์อะไร Product เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
แต่เราเห็นแค่ตัว location ของเขาที่เปิดเผยมาเนี่ย ก็เดาได้แล้วว่ามันต้องเป็นของแพง ยกตัวอย่างเช่นในโซนราชเทวีนะครับหรือโซน
ค่ะ
อืม
อารีนะครับแน่นอน อันนี้มันก็ได้เปรียบละ เพราะว่าขณะที่คนอื่นยังไม่กล้าจะมาเล่น segment หรูคอนโดหรูนะครับ แต่ว่าเขาจั่วเข้ามาก่อนละนะครับดังนั้นแปลว่า demand ที่มันเริ่มฟื้นตัวทั้งในส่วนของ domestic spending คนไทยเอง หรือ foreign demand เอง ชาวต่างชาติที่เริ่มกลับมา ไม่ว่าจีน mainland จีนไต้หวัน จีนฮ่องกง จีนสิงคโปร์
ค่ะ
เข้ามาเริ่มกลับมาแน่นอน เขาก็มี supply เนี่ยเตรียมรองรับละในการที่จะ absorb จากในส่วนของ recovery demand ในส่วนตรงนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็น
อืม
first hand ที่จะเอามือลงไปจุ่มสำหรับตลาดที่เริ่มมีการฟื้นตัว โอเคแหละมันเสี่ยงนะเหมือนไป
ค่ะ
test water นิดนึง ไปทดลองตลาดนึง แต่ว่าผมมองว่าถ้าเป็นเจ้าแรกลงไปจั่ว คนแรกเนี่ยโอกาสความเสี่ยงที่จะพลาดหรือว่าแย่เนี่ยน้อย เพราะตลาดมันดูแล้วก็กำลังฟื้น คนก็เริ่ม turn bullish มากขึ้นครับ
อ๋อครับผมก็คือมองภาพว่าเศรษฐกิจดี
ค่ะ
ต่างชาติจะเข้านะฮะก็เลยทำให้เขากล้าเดินเกมแบบนี้เพราะจริงๆแล้วต่างชาติเนี่ยนะที่เขาวางเป้าไว้นะคือปีนี้เขาวางเป้าไว้ประมาณสัก
ค่ะ
ยอดโอนเนี่ยจริงๆแล้วปีนี้วางประมาณสัก สี่หมื่น ล้านมั้งนะฮะ
ค่ะ
แต่เขามองภาพว่าต่างชาติปีนี้เนี่ยจะโอนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านแสดงว่าเขา เขาเดินเกมหนักเหมือนกันนะ คุณรัฐศักดิ์
ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วมองภาพตลาดภาพรวมอย่างเงี้ยอสังหามันมันจะเป็นยังไงต่อไปดอกเบี้ยก็กำลังขึ้นมานะครับกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์เป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็แสนสิริถือว่าอ่า
อืม ค่ะ
recommend แบบไหนอย่างไรเชิญครับ
ครับแต่ในส่วนของภาพรวมตลาดนะยังต้องมองว่าผมยังมองว่าตลาดอสังหาค่อยๆฟื้นตัวแต่ฟื้นตัวแบบ
อืม
ไม่เท่าเทียมกันคือไม่ได้ across the board positive บวกอะไรในทุก segment ทุกระดับราคาทุก product นะครับ
ค่ะ
ผมยังมองบวกยังแบบไม่ทั่วถึงหรือเรียกว่า uneven recovery หรือภาษาที่เดี๋ยวนี้ฮิตเรียกใช้กันก็บอกว่าฟื้นตัวแบบ
อืม
K-shape นะก็คืออ่ามี
อือฮะ
segment หนึ่งแหละนะที่ฟื้นตัวได้ดีอีก segment หนึ่งอีก
ค่ะ
segment หนึ่งก็ดูยังฟื้นตัวช้าและอีก segment หนึ่งยังอาการยังยังหนักอยู่ <laughs> ยังฟื้นยากนะครับ
ค่ะ
นั้น rating หรือน้ำหนักที่เราให้สำหรับกลุ่มนี้ก็ยังเป็นแค่ neutral เพราะว่ามีกลุ่มที่ฟื้นดีกับฟื้นไม่ดีนะครับ
สามสาม segment ที่
อืม
ในส่วน
มองภาพฟื้นดีฟื้นไม่ดีแล้วมันมันเป็นอะไรบ้างครับช่วยช่วยบอกผมได้ไหมฮะ
ครับในส่วนของที่ฟื้นดีเรายังมองอ่าที่เหมือนฟื้นดีและฟื้นไปแล้วก็คือในส่วนของตัวแนวราบอย่าง
แนวราบ
อืม
ที่ธีมเราเห็นมาต่อเนื่อง work from home everything from home อะไรอย่างนี้ก็ดีขึ้นต่อเนื่องแล้วเรายังมองว่าภาพนี้ยัง
ค่ะ
continue ต่อแล้วก็เห็นแล้วแผนทุกๆคนก็ยังเกียร์ไปทางนี้ ที่เริ่มฟื้นขึ้นมาดีขึ้นคือคอนโดมิเนียม
อืม
ก็แต่ว่ายังเป็น segment ที่เป็นกลุ่มกลางถึงบนขึ้นไป กลางที่ล่างลงมายังลำบากอยู่ยังเหนื่อยอยู่กำลังซื้อของคนรากหญ้ายังยังไม่ค่อยดีอยู่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเทรนด์ดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
อืม
คอนโดนะครับล่างเนี่ยกลางล่างไม่เรียนว่าจะยังยังฟื้นช้ายังลำบากอยู่นะครับ
กลับ
แล้วก็ในส่วนของตัวคำแนะนำนะครับในส่วนของตัวแสนสิริเราให้ rating คำแนะนำเป็น buy นะครับ target price สองบาทจะเห็นได้ว่าข้อสังเกตคือ target price เราเทียบกับราคาหุ้นในปัจจุบันอาจจะไม่ได้สูงมากมี upside ไม่ได้มากแล้วนะครับแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่เราอัปเกรดขึ้นมาตอนปลายปีแล้วหุ้นวิ่งขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์มันวิ่งขึ้นมาเยอะละ
โอ้โหเยอะ ครับ
นะครับดังนั้นเราก็แนะนำว่าโอเคละเราให้คำแนะนำ rating เป็น buy นะเพราะว่ามันมี upside มันมี dividend yield สูงเพื่อรวมกันแล้วเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องให้ rating เป็น buy นะครับแต่ว่าคำแนะนำของเราคืออาจจะรอมีย่อบ้างพักบ้างแล้วค่อย พิจารณาถ้า สนใจลงทุนค่อยซื้อนะครับเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาค่อนข้างนานค่อนข้างต่อเนื่องนะครับก็อาจจะต้องรอพักนิดนึงนะครับไม่ไม่แนะนำให้ไล่ราคารอ
ครับ
ลงแล้วค่อยเก็บได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยอาจจะ เล่นในประเด็นเก็งกำไรเรื่องงบ คิว สี่ อย่างที่เรียนนะว่าน่าจะมีลุ้น New High แล้วก็ Full Year สองพันยี่สิบสอง เนี่ย Record High สี่พัน กว่าล้านแน่นอนงบเนี่ยจะประกาศวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับดังนั้นก็มี time frame ในการเล่นเก็งกำไรเรื่องงบเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องเก็งกำไรเรื่องประเด็นการเมืองนะอย่างที่พี่อาทิตย์เกริ่นไปนะครับก็
ค่ะ
อาจจะได้อานิสงส์เรื่องนั้นด้วยเข้ามานะครับถึงแม้ว่าอ่ะงบออกมาอู่แรงตามคาดจริงๆ Record High จริงๆอาจจะมี Sell on Fact อะไรไหมผมมองว่าโอเคมีความเป็นไปได้นะเพราะหุ้นมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วอาจจะมี Sell on Fact แต่ผมมองว่าจะไม่แบบลงเละเทะหรือว่าเลิกเล่นกันไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
มัน dividend per share dividend yield เนี่ยค่อนข้างสูงเราคาดการไว้ที่ประมาณ สิบสอง สตางค์เนี่ยมันก็ให้ dividend yield ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นผมมองว่า yield ที่สูงเนี่ยจะช่วย support ให้มันแบบไม่ได้ลงจนน่าเกลียดเกินไปครับ
อื
อืม
มอ้าวนะฮะ อีกนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
แล้วแสนเอ้ยแล้วมีแสนสิริแล้วไม่ถาม เอส ซี ก็แปลกๆเอาเอาแบบสั้นๆมุมมอง
<laughs>
เอส ซี เป็นอย่างไรฮะ เอส ซี Asset
S เอส ซี เนี่ยผมไม่ได้ cover นะเราไม่มี
อ๋อ
ตัวราคา target price ทางพื้นฐานแต่ผมมองว่าก็แน่นอนเขาก็เล่นในกลุ่มที่เรามองว่าน่าจะฟื้นตัวได้ดีเหมือนกันในส่วนของตัวแนวราบนะในส่วนของตัว segment ที่เป็น luxury นะแล้วก็ตามที่พี่อาทิตย์ก็เกริ่นมาแล้วว่าก็จะได้ตีมาในส่งเรื่องการเลือกตั้งด้วยนะนะว่า
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็ดูแล้วว่าเราอาจจะต้องรอไทม์ไลน์แล้วว่าเราจะมีเลือกตั้งไหมเลือกตั้งเมื่อไหร่นะดังนั้นหุ้นที่เป็นธีมการเมืองก็อาจจะได้อานิสงส์เชิงบวกใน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 ธีมพวกนี้นะครับ
กลับผม อ่ะนะฮะคือแรงไงสี่บาทเจ็ดสิบแล้วไงก็เลยถามหน่อยนึงว่าเป็นอย่างไรนะครับเอ้า
อ่า ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณรัฐศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ